ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่า สวัสดีนะทุกทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดชลบุรี อำเภอศรีราชา เราเลยพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ มากราบไหว้พระทำบุญขอพรกันที่ วัดเกาะลอย และวัดเกาะลอยนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอิน ของอำเภอศรีราชา ใครที่ชอบถ่ายรูปเซลฟี่ ก็แวะมากันได้ เกาะลอยเป็นเกาะเล็กๆขนาดเพียง3 ไร่ ตั้งอยู่กลางทะเล ห่างจากชายฝั่งอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเพียง 500 เมตร โดยมีสะพานคอนกรีต เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีทอดยาวเชื่อมระหว่างเกาะกับชายฝั่ง แล้วเมื่อเราขึ้นมาบนวัด เราก็ต้องมากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก่อน และด้านบนก็จะมีจุดบริการดอกไม้และธูปเทียน พร้อมน้ำมันตะเกียง ให้เราได้นำไปบูชากราบไหว้พระและขอพร เมื่อเรานำดอกไม้ธูปเทียนมาแล้ว เราก็จะพบกับ พระพรหมและพระพิฆเนศให้เราขอพร และเราเดินมาอีกสักนิดหนึ่งก็จะพบกับพระวิหารที่มีพระประธาน ให้เรานำดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้และบูชา และที่วัดเกาะลอยแห่งนี้ ก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้เราได้กราบไหว้ อีกหลายจุด เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปกราบไหว้และขอพรพร้อมๆกันนะ ทุกทุกคน และอีกหนึ่งจุดด้านบนวัดนั้น ก็ยังมีพระพุทธรูป ที่ให้เราเข้าไปกราบสักการะ กราบขอพรกันได้ และเมื่อเรากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านบนเสร็จแล้ว ก็ยังมีจุดให้เรานั่งพัก จุดให้เราได้เซลฟี่ ที่มองเห็นวิวทะเลอันสวยงาม ใครๆที่ชอบถ่ายรูปอ่ะ ต้องไม่พลาด ต้องมา ต้องมา เห็นวิวทะเลกันไหมทุกทุกคน มองจากด้านบนแล้วก็สวยงาม อยากจะร้องเพลงเลย เมื่อเรากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านบนเสร็จแล้ว เราก็จะพาเพื่อนๆลงไปกราบสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ รอบๆวัดหรือเกาะลอย จุดที่เราจะพาไปนั้นก็คือ ศาลเจ้าแม่กวนอิมหรือพระโพธิสัตว์กวนอิม ตามมาตามมากันนะทุกทุกคน เท่านั้นยังไม่พอ เรามาดูศาลา ที่องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมประดิษฐาน ที่หันหน้าออกไปสู่ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ มาดูว่า ความสวยงาม ของ องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนั้นสวยงามขนาดไหน สวยงามมากๆเลยใช่ไหมล่ะ ทุกคน หันหลังกลับไป ก็พบกับท้องทะเลสีครามน้ำใส ที่สวยงามจริงๆเลย และอีกหนึ่งจุดนั่นก็คือศาลของเจ้าพ่อกวนอู ที่ชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ ให้เราได้มากราบสักการะและขอพร ใครที่บูชาเจ้าพ่อกวนอู ในที่ทำงานนั้น หรือเป็นเจ้าของบริษัทที่บูชาเจ้าพ่อกวนอูนั้น ก็จะเปรียบได้ว่า ลูกน้องก็จะซื่อสัตย์กับเรา และเราจะมีมิตรแท้คอยค้ำจุน และต่อมาอีกหนึ่งจุดนั้นก็คือ ศาลา ที่บูชาองค์เทพราศี ประจำปีเกิดของเราทุกๆคน ใครที่เกิดปีอะไร ก็ให้ไปกราบสักการะและขอพร ปีเกิดของเรา เพื่อให้เป็นสิริมงคล ส่วนตัวเราเองนั้นก็เกิดปีไก่ เราก็ต้องมากราบสักการะและขอพรเซียนที่เป็นรูปไก่ ให้เราอะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และก็เฮงเฮงรวยรวย แล้วยังมีอีกหนึ่งจุดนั่นก็คือศาลาขององค์เทพฮินดู เราจะพาเพื่อนๆเข้าไปกราบสักการะและขอพรองค์พระพิฆเนศ พระศิวะ และพระแม่อุมา กราบขอพรพระพิฆเนศ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ ขออะไรเราก็ลงมือทำ แล้วสิ่งสิ่งนั้นก็จะสำเร็จได้แน่นอน ชลบุรีศรีราชานั้นไม่ไกล เราก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ มาทำบุญไหว้พระ ใครมาเล่นน้ำทะเล ก็เลยมากราบพระไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลกันสักหน่อย คลิปนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ก็เที่ยวดิวะด้วยนะคะ บ๊ายบาย